สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนายโค้ดฟาร์ม นะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่อง คุยให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับหญ้าแพงโกล่านะครับ หลังจากที่เราปลูกไว้แล้วจากปีที่แล้วนะครับ ผ่านฝนมาแล้วฝนหนึ่งนะครับ ก็ ลองตัดให้วัวกินแล้วนะครับ ตัดก็ข้ามแล้งมาแล้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจาก เราไม่ให้น้ำเลยนะครับ มันก็ไม่โตสักทีนะครับ เราก็เลย ทำระบบสปริงเกอร์ ให้นะครับ ให้น้ำมันก็เขียวขึ้นมาเลยทันทีนะครับ สังเกตในที่หน้าแล้งนะครับ มกรากุมภา ข้างๆนี้ก็คือแห้งหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ให้น้ำ วันละครั้งนะครับ วันละ 30 นาที อันนี้ก็รดน้ำตอนบ่ายๆนะครับ หลังจาก ติดตั้งสปริงเกอร์นะครับ ให้น้ำ แบบนี้จะประหยัดกว่านะครับ ถ้าเป็น เดิมนี้ก็คือสูบ ใส่นะครับ รู้สึกว่าจะเปลืองน้ำนะ ก็เลยใช้สปริงเกอร์นะครับ ทั่วถึงดีมากเลยนะ หลังจาก ให้น้ำประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็จะได้ขนาดนี้เลยนะครับ พร้อมตัด อันนี้ก็คือตัดได้แล้วนะครับ แต่คิดว่าจะเอาไว้นะเพื่อทำพันธุ์ ปลูกขยายอีกทีนึงนะครับ แปลงนี้ซื้อพันธุ์มาแต่ทีแรกนี้ก็ 1,500 บาทนะครับ ปลูกไว้ ก็ ถือว่า ใช้ได้เลยหญ้านี้ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ขอให้มีน้ำ น้ำถึงปุ๋ยถึงนะครับ ดูแลง่าย ขึ้นดี นะครับ ขึ้นดีมากเลยนะครับ คิดว่ารอบนี้น่าจะขยายปลูก อีกสัก1ไร่นะครับ วัวยังไม่เยอะนะปลูกไว้แค่นี้ก่อน1ไร่นะครับ เผื่ออีกประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ใครสนใจก็ ลองมา แวะชมได้นะครับ หญ้าอาจจะ เหลืออาจจะได้ขายบ้างนะครับ พันธุ์หญ้าเรา นอกจากแพงโกล่าแล้วเราก็จะมี นรกจักรพรรดินะครับ ข้างๆนะ ปลูกไว้ ข้างๆกันนะครับ ปีที่แล้วก็ปลูกพร้อมกันเลยนะ ก็ถือว่า ใช้ได้นะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ได้ไปขยายอีกแปลงหนึ่งแล้วนะครับ ที่เป็นนรกจักรพรรดิ ก็คืออีกแปลงหนึ่งก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็คือก็ตัดให้วัวกินได้แล้วนะครับ หญ้า ก็ อันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตาม เราไปเรื่อยๆนะครับ ไว้พบกัน ครั้งหน้านะครับ กับหญ้านรกจักรพรรดิที่เราปลูกไว้ นะครับ ว่าจะเป็นยังไง สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ